ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ หลังจากที่ป้าหนิงครับพี่น้องนะครับ หน้าแตกยับอีกแล้ว หลังออกมาโพสต์แบบนี้ครับพี่น้องนะครับ ลาวโพสต์หยังติ ลาวก็บอกว่าเพจต่างๆนะครับ ที่ออกมาด่าทางฝั่ง พพ เนี่ย ได้รับงานรับเงินมาซั่นพี่น้องนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับ ก็มีเพจบักเปียก เพจนิกกี้ ขี้เสิร์ฟประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ล่าสุดเพจนิกกี้ไม่ยอมนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็บอกว่าถ้ามีหลักฐานเนี่ย ก็เอาออกมาโลดนะครับ ว่าลาวเนี่ยรับเงินหรือว่ารับสิ่งของต่างๆนะครับ แล้วก็มาด่าในส่วนของ พพ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ เพจนิกกี้เพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ บอกว่าถ้ามีหลักฐานว่านิกกี้รับค่าจ้างนะครับ รับค่าจ้างมาด่า ก็เอาออกมาโชว์เลยนะครับ แล้วลาวก็บอกอีกว่าไม่ได้ไลฟ์ด่าคนอื่นนะครับ ประมาณนี้ครับ เพจก็ไม่เคยรับรายได้ เดี๋ยวจะเปิดสักหน่อย เอาตังค์ไว้ ป๊าดครับพี่น้อง ลาวก็บอกมาแบบนี้นะครับ แต่ว่ายาวกว่านี้นะครับ อ่านไปมันก็สิยาวพี่น้องนะครับ นิกกี้ก็ถึงขั้นลั่นขอหลักฐานทางฝั่งของป้าหนิงเลยนะครับว่าในส่วนของนิกกี้เนี่ยรับเงินมาด่าอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง ป๊าดนะครับ แล้วก็ FC เข้าไปคอมเมนต์นะครับ เยอะมากนะครับ บางคนก็บอกว่า เออ ใช่ สักด่าแต่เขาบ่มีหลักฐานนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย เจ้คนนี้อีกแล้ว หาด่าคนไปทั่วนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าไหนหลักฐานป้าหนิงเอามาโชว์หน่อยสินะครับ บางคนก็บอกว่าป้าคนนี้เนี่ยบ่ได้หนังสือนะครับ บางท่านก็บอกว่าอิจฉาเขาเหรอที่เขาย้ายฝั่งนะครับ บางท่านก็บอกว่า โอ้ย แม่เจ้าเนี่ยคักเนาะนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเอาตั้งแต่เรื่องอาหารแล้วยังบ่จบอีกติ ยายหนิงนะครับ FC ก็บอกแบบซี้ในส่วนของ FC ทางฝั่งของเพจนิกกี้นะครับ อันนี้ยังบ่รวมเพจบักเปียกพร้อมพี่น้องนะครับ อันนี้บ่เว้าถึงนะครับ อันนี้เว้าถึงตั้งแต่แม่นิกกี้ก่อน เพราะว่าเพิ่นออกมาตอบโต้ในส่วนของป้าหนิงนะครับ นั่นแหละครับ ลองเบิ่งกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ จะมีหลักฐานหรือไม่นะครับ คิดว่าน่าจะไม่มีครับพี่น้องนะครับ ถ้ามีลาวก็ออกมาแล้วนะครับ หนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ พี่น้องหน้าแตกอีกแล้วนะครับ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ